สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับเกมเสี่ยวเล็กๆน่ารักที่เล่นได้ทั้งบนคอมและมือถือนะครับชื่อเกมว่า rec ซึ่งคลิปนี้ฮะผมจะไม่มาสอนเล่นอะไรมันยุ่งยากวุ่นวายนะครับจะมาสอนใส่สูตรนะเพราะเกมนี้ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรระบบเขาค่อนข้างลึกนะก็ไปเรามาดูกันก่อนว่าตัวเกม Play เนี่ยประมาณไหนนะฮะก็จะแบบสไตล์แบบแอบแบบงี้ ไม่อยากจะพูดเลยอะกลัวเสียวเหลืองนะแอบลักหลับนั่นแหละครับผมมันจะเป็นสไตล์อย่างนั้นนะครับพอนะแค่นี้พอเนาะแค่นี้พอไม่แกะเยอะกว่านี้ละเดี๋ยวโดนเหลืองโดนแดงนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากเนาะก็เนี่ยด้านล่างเนี่ยก็เลือกเอาคุณอยากจะจับจะลูบจะคำจะจูบจะอะไรก็ว่าไป พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเล่นโดยที่ไม่ใส่สูตรอะ ยากมาก ใช้เวลาด้วยนะฮะคลิปนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการใส่สูตรรูเตี๋ยวนะครับเสียวรูตูดนั่นเองฮะเอ้ยนะแค่คลิกไปที่ไอตัวประแจตรงนี้ setting นะฮะกดมาเลยครับอย่างแรกครับใส่สูตรเงินนะฮะสูตรเงินก็ใส่ไม่ยากครับพิมพ์ไปเลยว่า MONEYPLZ นะเอ้ย MONEYPLZ นี่ จัดไปเลยครับจะสแปมกี่รอบก็ได้นะจะสแปมกี่รอบก็ได้นะครับอย่างผมคุมดำ copy วางแล้วก็กด Ctrl V อย่างนี้ก็ได้นะครับเงินก็จะล้นๆเลยนะครับหลังจากนั้นครับสูตรต่อไปที่ควรจะใส่ครับคือ Stamina นะฮะ YODIK นะครับเหมือนเดิมฮะสามารถสแปมได้ครับคุมดำแล้วกดวางได้เรื่อยๆเลยนะและสูตรต่อไปที่ทุกคนควรจะใส่ครับคือสูตร status นะครับเกมมันจะมีระบบ stat อะนะมีค่าเสน่ห์ค่าความว่องไวแล้วก็ค่าความฉลาดนะครับใส่แม่งให้ครบทั้ง3อันเลยนะครับถามว่าเพื่ออะไรนะฮะเพื่อที่เวลาเราจีบน้องหรือเราแอบไปลักหลับน้องเขายามค่ำคืนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอย่างแรกครับเสน่ห์ฮะใส่ไปเลยฮะ SUAVEDUDE นะครับตามนี้นะกดวางแล้วกดใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จะก๊อปสูตรทั้งหมดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับเข้าไปดูกันได้นะฮะโอเคต่อไปครับ NINJA ครับ NINJA นี่จะเพิ่มเรื่องความแบบแม่นยำนะครับความว่องไวแอบลักหลับน้องจะง่ายขึ้นนะฮะและอันนี้ครับผมอันนี้ทีเด็ดเลยค่าความฉลาดนะครับเอาไว้ตอบสาวๆในยามแบบว่ามีอีเวนต์อะไรเงี้ยตอบมันจะได้โดนใจสาวๆนะครับ EINSTEIN ฮะพิมพ์เลยกด enter ไปเลยนะครับทีนี้ฮะผมอยากให้ทุกคนนะครับเอาเงินที่ทุกคนมีจากการที่ใส่สูตรมาเนี่ยไปซื้อของนะในร้านค้านะครับอัปเกรดเนี่ยคุณควรซื้ออยู่แล้วผมไม่ต้องบอกเนาะคุณน่าจะรู้อยู่แล้วควรซื้อให้หมดเลยอัปเกรดนะครับแต่ที่ผมอยากให้ทุกคนมาซื้อด้วยคือในหน้าของไอเทมนะซื้อให้ทุกอย่างอ่ะอย่างละ1อันซื้อให้ครบทุกอันเลยนะแล้วให้เข้ามาที่สูตรฟันเฟืองฮะอีกรอบหนึ่งครับใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลยนะครับว่า ZEDMART ตามนี้นะแล้วกด enter นะครับทีนี้คุณจะสแปมก็ได้นะไม่ว่ากันนะ ZEDMART อย่างนี้นะกด enter สแปมไปเลยฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อปั๊มไอเทมครับเราจะใช้ไอเทม ที่ได้มานะปกติมันขายคืนละ 2 ชิ้น แต่เวลาที่เราจะอัปเกรดกล้องเนี่ยมันใช้เยอะกว่านั้นฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องข้ามเวลาเอาอะเพื่อเก็บของมาอัพอะมันเสียเวลานะผมเลยต้องให้คุณเนี่ยใส่สูตรแบบนั้น ZEDMART เพื่อที่ของมันจะได้เยอะคุณจะได้กดสแปมอัพได้เลยอะเข้าใจปะจะได้อัพได้เลยนะฮะคือทีแรกเนี่ยกล้องมันจะไม่ชาร์จภาพมันจะกากแล้วเราถ่ายได้แป๊บเดียวก็ต้อง หมดเวลาแล้วนะครับถ้าคุณใส่ ZEDMART สแปมเยอะๆเยอะๆแล้วคุณเอาของมาอัพพวกเนี้ย คุณจะได้เล่นจ้ำจี้กับน้องได้นานขึ้น และภาพก็จะสวยขึ้นนั่นเองครับนะฮะนี่ก็จะเป็นสูตรสำคัญสำคัญนะฮะส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้ทุกคนไปใส่กันเอาเองนะครับพอใส่เสร็จสับปั๊บเวลาที่เราไปตอกน้องมันก็จะง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะส่วนวิธีเล่นที่เหลือพวกมึงไปหากันเอาเองขี้เกียจพูดนะเอามาใส่สูตรแล้วก็จะปิดคลิปแล้วฮะคลิปสั้นๆ เล็กๆน่ารักตอนรับปีใหม่นั่นเองครับสำหรับวันนี้ฮะคาวบอยขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะประกาศผู้โชคดีที่จะได้เกม Anomalous Coffee Machine ภาคที่ 2 ไปเล่นกันนะฮะจากกิจกรรมคลิปที่แล้วเนาะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท่านเดียวท่านนั้นนะครับ กดเลยนะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับทุกคนครับเฮ้ยอุ้ยบ้า supercowboi เฉยเลย จบครับแยกย้ายครับ กูได้ครับผม หยอกเล่นนะพี่ไม่เอา พี่มีแล้ว ไปครับดูครับใครจะได้ครับ จังหวะนี้ คุณอินดี้มิวอ่ะเอ้ยคุณอินดี้มิวได้อีกแล้วจำชื่อเขาได้นะครับยังไงก็ตามครับยินดีด้วยครับนะ หลังไมค์มาได้นะคุณอินดี้มิวนะครับแคปมาด้วยนะว่ากดไลค์กด sub ให้ช่องแล้วนั้นจัดไปนะครับสำหรับใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจฮะไปลุ้นกันเกมหน้าครับผม